ค่ะร้านพูลุนยางแตกนะคะล้อมือสองเข้าใหม่อีกแล้วค่ะ นี่นะคะรถเก๋งนะคะนี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ รอบที่แล้วนะคะ ไปเร็วมาก รอบนี้ค่ะบอกเลยค่ะ สวยกว่ารอบที่แล้วอีกค่ะ ยางโตโยด้วยนะคะ ปี 21 ค่ะ แค่ยางก็คุ้มแล้วนะคะ นี่ค่ะสวยมากนะคะ แล้วก็มีล้อเมกาออฟโรดเข้า 1 ชุดค่ะ 13,900 บาทเท่านั้นค่ะ ล้อเมกาออฟโรดขอบ 20 นะคะก้านยก SUV ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ 1,900 บาทเท่านั้น แม็กเวลเลนโซนะคะแม็กเวลยางปี 22 ค่ะหลักพันนะคะ แล้วก็แม็กเวลกว้าง 8.54 ลูกนะคะ ราคา 7,900 บาทนะคะ นี่ค่ะแม็กเวลกว้าง 8.54 ลูกค่ะนะคะ แล้วก็มีก้านยกนะคะก้านยก SUV ค่ะ เอาไปหลักพันค่ะ สีเทากันนะคะ ก้านยก SUV สีเทากัน ราคาหลักพันเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะนะคะ มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลย ชุดนี้นะคะแม็กเมกาออฟโรดนะคะ ขอบ 20 นะคะ กว้าง 10 นะคะออฟโรด12 นะคะ นี่ค่ะเมกาออฟโรดนะคะ นานๆเข้าเลยนะคะเพิ่งเข้าเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะขอบ 20 นะคะล้อเมกาออฟโรดนะคะ ยาง 265 265 50 20 นะคะ เป็นยางปี 22 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ ยางก็จะมีตำหนินะคะ นิดหน่อยนะคะนี่ค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ กว้าง 10 ออฟลบ12 นะคะล้อออฟโรดเมกาขอบ 20 ค่ะ ราคาเพียง 13,900 บาทนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ ราคาเพียง 13,900 บาทค่ะนะคะ 13,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะล้อรถเก๋ง4ลูกนะคะ ยางโตโยปี 21 นะคะ นี่ค่ะ ยางสวยมากนะคะ แค่ยางก็สุดคุ้มแล้วนะคะ ใช้ยาวๆเลยนะคะ 195 50 15 โตโยปี 21 ค่ะ รถเก๋ง4ลูกนะคะ ล้อสวยๆเลย ชุดนี้สวยมาก ยางโตโยด้วยใช้ยาวๆนะคะ ใช้ยาวเลยนะคะ ได้ยางโตโยด้วยค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะนะคะ 6,900 บาทนะคะ ล้อรถเก๋งนะคะ สวยมากยางโตโยด้วยสุดคุ้มนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีล้อกว้าง 8.54 ลูกนะคะ แม็กเวล 5 รูค่ะ ล้อมีรอยนะคะ ยาง 245 458 4 เส้นนะคะ ปี 21 นะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ ยาง 245 45 4 เส้นเลยนะคะ ปี 21 ค่ะนะคะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาท แม็กเวล 5 รู 114 กว้าง 8.54 วงค่ะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่น ไม่ล้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะนะคะ 7,900 บาทนะคะ กว้าง 8.5 เวลนะคะก้านยก SUV นะคะ ชุดนี้ก้านยก SUV ยาง 255 60 18 นะคะ บิดโตนค่ะนะคะนี่เลยค่ะ ปี 19 นะคะ ชุดนี้นะคะ ก้านยก SUV สีเทากันหยอดแดงค่ะล้อสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ก้านยกสีเทากันหยอดแดงเอาไปราคานะคะ 8,900 บาทเท่านั้น 8,900 บาท ใครหาสีเทาใช้นะคะ นี่ค่ะ เหมือนล้อใหม่เลย 8,900 บาทค่ะ เอาไปเลยนะคะ ก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 สีเทากันหยอดแดงล้อสีเดิมนะคะ 8,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีแม็กเวลขีบแดงเป็นขอบแดงนะคะ ยางสวยมากค่ะชุดนี้นะคะ เป็นยางปี 22 ค่ะ ยาง 255 50 18 นะคะ นี่ค่ะ ยางสวยมากเลยนะคะ ยางปี 22 ค่ะ ดอกยางแน่น ๆ เลยนะคะ 255 50 18 แม็กเวลค่ะ ขอบแดงนะคะ สวยเลยนะคะ นานๆทีเข้านะคะ ขอบแบบนี้ล้องานไทยด้วยค่ะนะคะชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะนะคะ 9,500 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ยางปี 22 ล้อสวยยางสวยเลยขอบสวยนะคะ คือยางดอกแน่นนะคะ 9,500 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีจัดโปรล้อใหม่ มีแค่ 1 ชุดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เมื่อตอนกลางวันทำคลิปไป 2 ชุด ตอนนี้ไปเร็วมากค่ะ เหลือแค่ 1 ชุดแล้วค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ยางปี 22 ค่ะ 25 60 18 นะคะ นี่ค่ะ ล้อใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์เอาไปราคาโปรค่ะ 19,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ 19,000 บาทค่ะ ใหม่แกะกล่องเลยนะคะ ก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0ค่ะนะคะรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ 265 60 18 นะคะ ชุดนี้นะคะเป็นยางปี 22 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยาง เอาไปราคาโปรค่ะ มีแค่ชุดเดียวแล้วนะคะ 19,000 บาทค่ะ เหลือชุดสุดท้ายแล้วค่ะ 19,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีแม็กเวลค่ะ D1 FC งานเลนโซ่เลยล้อสวยๆยางสวยค่ะ ปี 21 นะคะ ออฟลึกๆนะคะล้อสวยไร้รอยเลยเป็นล้อเลนโซ่นะคะ ยาง 265 40 18 4 เส้นนะคะ นี่เลยค่ะ ยางปี 21 นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะล้อสวยกิฟเลย ราคานะคะอยู่ที่ฝาดุมครบด้วยนะคะ ฝาดุมเลนโซ่ครบเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 19,000 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ 19,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะสำหรับล้อที่เข้าใหม่นะคะ ที่ร้านค่ะมีล้อให้เลือกอีกเยอะเลยนะคะ สนใจนะคะ ร้านพูลุนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 095 119 9659 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็น add ด้วยเบอร์โทรค่ะ 0951199659 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7ค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ หน้าร้านค่ะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งค่ะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทย มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ นี่เลยนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ